เล็ก หรือว่าน้อย เดี๋ยวกันต่อจากกันนี้ไปก็มหาพล เพราะฉะนั้น จุลพลป่าเล็ก มหาพลป่าใหญ่ ในการนี้ ชูชก แกเดินทาง มาถึง แล้วก็ ไปพบ กับ พานเจตบุตร ในเนื้อความนะโยมนะไปพบเจตบุตรแล้วก็บอกว่าตนเองเป็นราชทูต ชูชกได้ยินว่าเจต เป็นราชทูตก็ให้ค้างคืน แล้ว ชูชกนำพาเดินทาง แหล่ต้น และแหล่ที่สองเป็นแหล่ เรียกว่า แหล่เขาอาตมาจะว่าเป็น แหล่ ใน การร้องเทียบเนื้อก็แล้วกันนะ เต็มย่ามซะแล้วโยม นึกว่าการชูชกเต็มกันเดียวนะกันนี้ก็เต็มเหมือนกันนี่ นอน เบื้องหน้า แล้ว พนัดนรวนป่าชัด โม รุ มีเขาใหญ่ นยอด100แลตรงโย ยังมีค่า ตัว ดิเรก ดังได้รัก ในงามจะรัก ดังยินดา พลันทองแสง ตุ ริยามส่องแสงจ้า ดังดวงดาว ที่เวิงง ควางทวา พระราช ที่รุ่งว่า และดูราย พระพายเรา ที่รุ่งวาม นาบานตา บางกองงำเป็นแง่ ทางมุม งอกออกปุ่มนะ เป็นเพลิง เห็นเพลิงคู่ ดู ระย ล้วนตีรามเนี่ยกันมามีบางเรียนโรงเป็นโปร่งครอง เป็นชั้นช่อง ทอดช่วงสีสว่างสวัย สุขในสดดี รุ่งรู้เยจะรักอาเป็นที่สนุก นะสุข กระเซ็นบางปีเปรม ยอมปรีเปรม ในคูหาเป็นที่อาศัยแห่งไทยเทพา กินนรา เราคนทาน พวกปีศาจเนี่ยออกด่านตื่นนักแสนนับเมื่อละอันเนกอันนั้นยอมทิ้งอาศัย ในเขานั้น มีรายพันต่างๆกันนะ ที่โองออก ที่กองคอย ที่ป่าคอยเนี่ย กำมอดป่า บังคริวกลาง บนนานผา เสียง เอาเต็งตา นาที ขันธมา นอนนะดูเอี่ยมอ ในเขานี้ล้วนขันธรรมา สะอาดดี ไม้หอมมี10ประการเถินตะที จงตายเขา ตามตีนเขา อย่าร้นราน อย่าร้นรานนะสมสาร อย่าเตียทานนอ ทีนนทิศเหนือ จงจำเอาไว้ เพื่อหมู่ไม้คงมือเราที ดูยัดเยียดเบียดเสียดสี เป็นเที่ยวที่ จะรำนะ บัวพัน นี้เป็นแล ชมเขา เจียบเนื้อ หลังจากนั้น ชูชก เดินทาง ตามคำบอกเล่า ของ พรานเจตบุตร ว่าไปอีกไม่ไกลจะไปพบนักบวชเป็นฤาษีอยู่ เนื้อความจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่าให้โยมฟังอีกสักนิดเดี๋ยวก็ ไม่เกิน5 โมงจบ กลับก่อนแล้วนะโยมถ้า5 โมงแล้วก็ เพราะฉะนั้น ในการนี้ ก็ถือว่า เป็นการที่ เรียกว่า ตัวสำคัญคือ อจุตฤษี ในภายหน้าแต่ตอนนี้ เจตบุตรกับ ชูชก เขาก็คุยกันตอนนี้ สนิทชิดเชื้อเป็นหลานกันแล้วนะเอาแต่ว่า เบื้องว่าเจต ตบุตรพรานไพรรำพันแนะแนวประนาดลำเนาเขาและไม้ ให้ทูชกททีชราจารย์ อันจะไปสู่อาสมแต่ฐานที่สถิตแห่ง บรมบพิตรเพศยันดรดวงกษัตริย์ พรามก็ทุกมนัส เปรมปรี จึงกล่าวสุนทรวาทีทางปฏิสันธานว่า ดู กระเจตบุตร ผู้เป็นหลานสันเนหดังสัตตุ พัดตังข้าวสัตตุ องสัตตุก้อนอ่อน ด้วยน้ำพึ่งวิเศษหวาน อันอมิตดายวมัน ผู้พักของสายดังเจรไน พระเจ้าให้เป็นเสบียง เลี้ยงทองเดือนทาง เจตตาบุตรจึงตอบว่าขอบใจ เที่ยวนะอาจารย์ สัมภรังอันว่า ขนมหวานวรวิเศษเสบียงมา ที่คุณตามจะให้หลาน ก็ ไม่ประสงค์ เชิญ อาจารย์จงเอาไปกิน ในอรัญวิถี ไปเถิดตรง เมื่อราคี อย่าง ปางกทานโต จะ พบอจุตจอมอาจารย์ อุดมเพศหวานข้าวพิเศษดังที่ตัง นั้นรัก ชาติผมนั้นข้าวนั้นลุงรัง พระคนทอง ด้วยระออง ภูริพองพระองค์ พยาเธอจะมา พร พระผู้เป็นเจ้าก็จะผ่านรนาแน่ นิเทศแถวเถื่อนทางให้ทัน ไปโทษสำนัก บรมไทยพานา ที่บริที่ เวสสันดร อ่านอยู่ ใน อาสมสิงคร นั้น และ ยังอัตถังอันว่าอัตอันใด ที่ปรากฏ จุนเนียปฏิในจุเนียบทอัตถาน ภาคภายหลังต่างอัตถัง อันว่าสมเด็จบรมนาศาสดาจารย์ เมื่อจะโปรดประทานอัตนั้นให้แจ้ง จึงตรัสว่า ภิกขเว โน จะต้องกลัวภายในสังสารวัฏ พระมพันธุอันว่าเขา ผู้เป็นเขาภารทวาสโคตที่ทองทวิตายสุด ตังว่าเพื่อได้ตรัส สุนทรกรีสุดเด็ดสุดอันใด พระเนจรเจตบุตรบอกแจ้งจำขนาดไหน พระวิ ธีแถวเขื่อนทุเรศ โอ อาคาจิต เขา ที่เทศก็ชื่นบานบันเทิงใจ ยกยามระว่ากายกายกับประเปงระ
มีที่วัดพระรามเก้า แต่ก็ต้องให้เทศมหาชาติ
ระลัง
ก็
ปะ
ไปมันก็เทศเย็นๆมันก็จะได้สะดวก
กินังขัต วา เขา
นี่ถ้าเทศเช้า
ก็กระทำพระทักษิณตินตติยวัดเวียนรอบชอบเทียน หัด โยตา อันว่า
โยมนั่ง ตั้งแต่ตี 5มานั่งไหนกัน
พระอจุต ฤเส ภูตาคต
ตี 5 มี
ยะ
กลับไปบ้านไม่กี่โมง
ถาปะเท
แต่ลงหน้าเดี๋ยวหน้าโรงแรมหลวง
เส ตำนัก
ต่อกันไม่ได้พักกันเลย
อิริยา
ใครจะกินข้าวก็
บทบำเพ็ญพ้นเพื่อผนวดในประเทศ
ขยับมาก็ได้
แน่ได้
จบแล้ว
ปัก กามิ เข้า ก็บายพักเฉพาะไป ต่าง ประเทศ สัง สู่ ประเทศ
นี่ไมค์ดังเลย
ที่นั้น
คนจะได้ยินเสียงตัวเอง
และ นะ เหลืออีก15 นาทีผม ไม่ถึงนะไม่ถึงนะ เพราะเขาให้ลง 2 โมง
ยังไม่ใกล้
50 นาทีนี่ก็ เหลือ5 นาทีอ่ะโยม ว่า ลากันสักนิดหนึ่งนะ ก่อน จะลา ยอมจาม ที่นางเป็นวิทยา สาร เป็นอานุสร ก่อนจบนะธรรม มาเทศนา เรื่องเวสสันดรเอาตัดจร เอาคอตัดตอนรวบรักแร่ลงนะ เวลานี้ ก็บ่ายก็2 โมง ยังไม่ถึง พิธีมาสองหก
เรียกพระที่นรก
เอ้ยน่าจะต้องจาก ยอมกันไป ในวันนี้คงจะ เป็นปีที่จะ
เอามาแสดง
นับพบกันในญาติโยม ที่มาฟังเทศในการ
เอา 21 เห็น มันมีชื่อผม
ที่หกและคือกัน ว่าโจรนะคนขอให้ยอม
ไม่ ไปแอบ
ทุกคนนะมีสุขโชคดีนะตลอดสิ้นปี
นอกนั้นในวัดหมด
นะ67นี้ญาติโยมที่มี ความนะประสงค์นะในสิ่งดีๆนะขอให้มั่นคงนะให้ยอมนั้นจงนะถูกสำราญนะเอาจาก กันไป ในบ่าย วันนี้แม่ โยมที่นี่เอาวัดนา
อยู่
กลาง
ที่นี่เป็นวัดเดียวที่ไม่มีเจ้าภาพ
ให้โยม จงมี
เทศมหาชาติไม่มีเจ้าภาพ
สุขขัง กันทุกคนนะจะขอ
ไม่หาเงิน
อวยพร
หาเงินไม่เป็น
ให้โยม ทั้งหมด
นั่นนะสิผมบอกทุกคน
นั้นโชคดีนะอายุ
ผมไม่เคยบอก แล้วก็เนี่ย
ให้โยม แค่ร้อย
พอดี
อย่ามากหรือน้อยนะ
แล้วก็เสียบไปเสียบมาได้เป็นแสนแค่นั้นพอแล้วผมเอาแค่นั้น
อย่าต่ำกว่านั้นวันละ
เอาแค่ถวายวัดพอแล้ว
ทวีให้มีสีสันผุดพองผิวพรรณ
ทำบุญนะ
วัดดังจันเพ็ญวัดสวนสุขะพยมจงสุขีให้สุขวี นะปัญญามาเป็นนะให้สุขดี และโดดเด่น ดังดวงดาววัดสุขแท้ อย่าแพ้ทุกข์จงจากเรื่องสุขตลอดวันการสุขจนชรากายแก่ชราทุกวัฒนาอายุครบจำนวนให้ญาติโยม จงสุขี สุขี โชคดีกันหมด ทุกคน รับประทานวิสัชนา พระธรรมเทศนาพรรณนาเนื้อความ ในขัตถกัณฑ์ จุลวนะบับ ประดับด้วยพระคาถา 35 พระคาถาก็สมสมัยสมควรแก่เวลา ขอยุติกาพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สา ธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานังจตุปัจจยทานังอโหทานังปรมาทานังปริสุทธัง อาสวัคยวหังนิพพานะปัจจโยโหตุ ข้าขอน้อมนบจบพันกันเทศเหนือเกล้าเหนือเกศบูชาเทศนา บูชาพระธรรมอันได้สดับมา พระธรรมรสคาถา ของพระพุทธองค์ขอบุญกุศลดลให้พ้นทุกข์ประสบความสุขนิรัตติสัยพ้นโลภโกรธหลงพ้นพงเพศภัยพ้นการเวียนว่ายวัฏสงสารขอบุญกุศลดลให้ข้านี้จิตใจเปรมปรีมิมีลุ่มหลงเกิดทันศาสนา ของพระพุทธองค์จำเพาะเจาะจงพระศรีอริยเมตไตร ขอให้ครบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารบรรลุพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน ต่อไปเรียนเชิญ โยมสมจิตสบายบางนะพร้อมทั้งคณะแม่ครัววัดนากลางกันแล้วกันนะ ร่วมเลยทั้งหมดเลยใครเป็นแม่ครัววัดนากลาง <laughs> มาเลยลูกมา ผู้อยู่เบื้องหลังของความอิ่มนะ <laughs> ทุกครั้งแม้ วันนี้นะที่ผัดกะเพราไข่ดาวก็เป็นฝีมือของโยมแม่แต้วเนี่ย นะ ใคร จะสั่งให้ทำอาหารก็สามารถสั่งได้นะ ต่อไปก็ เชิญรับพรเป็นภาษาบาลี
ยะถาวาริว มหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตัง